อาชีพอิสระกู้เงินได้แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์แนะนำสำหรับคนที่ทำอาชีพสักกันก่อนค่ะ ใครที่เป็นช่างสักคิ้ว เป็นช่างสักตัวสักเจาะ ต้องขอใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะสำหรับที่กรุงเทพสามารถขอได้ที่เขตทุกเขต ที่ต่างจังหวัดขอได้ที่อำเภอทุกอำเภอค่ะ เอกสารหลักที่ต้องมีก็คือ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ใบตรวจสุขภาพ ขอได้ที่คลินิกใกล้ๆกับเขตที่เราไปขอได้เลยค่ะ ใครที่เช่าบ้านอยู่หรือเช่าเป็นอาคารพาณิชย์ ก็ต้องขอเอกสารสัญญาเช่าก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของเจ้าของที่ให้เช่าด้วยนะคะ ในบางเขตจะขอ certificate สถาบันที่จบมา บางเขตจะขอใบอบรมความรู้ทางการแพทย์สำหรับช่างสักก็ขึ้นอยู่กับเขตแต่ละเขตค่ะ ใครที่ยังไม่พร้อมขอก็สามารถไปขอเอกสารเข้าไปพูดคุยกับเขตก่อนได้เลยนะคะ นักเรียนที่เรียนกับสถาบันสามารถมาขอเอกสารต่างๆ เพิ่มได้ที่สถาบัน ความสำคัญของใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนี้นะคะ มันจะเป็นเอกสารและเป็นหลักฐานให้เราสามารถนำไปกู้ยืม ถ้าเราเดินบัญชีอยู่ ต้องการที่จะกู้ซื้อบ้านหรือกู้ซื้อรถ จะเสมือนใบทะเบียนการค้าเลยค่ะ เป็นตัวยืนยันว่าเราประกอบอาชีพนี้อยู่อาชีพสักคิ้วนะคะ ธนาคารออมสินเปิดให้ช่างสักคิ้วสามารถกู้ได้แล้วด้วยค่ะ แต่ว่าต้องเดินบัญชีมาอย่างน้อย 6 เดือนค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าใบประกอบวิชาชีพก็คือใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนี้จะเป็นเอกสารสำคัญ ต้องขอมาก่อนอย่างน้อย 6 เดือนเช่นเดียวกันนะคะ